วันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตในข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Ulthera นะฮะเพื่อให้คนไข้ของผมเนี่ยเวลาที่มาทำ Ulthera แล้วมีความสุขกันทุกคนนะครับการที่เราจะทำ Ulthera ให้มีความสุขเนี่ยในข้อแรกเลยเนี่ยที่อยากอัปเดตก็คือเรื่องของการโฆษณานะฮะโฆษณาชวนเชื่อในปัจจุบันนะครับ จะมีคนไข้เข้ามาถามผมมากเลยว่าทำ Ulthera แล้วเนี่ยมันจะเป็นไปตามโฆษณาไหมคะนะครับการโฆษณาคืออะไรโฆษณาคือในเรื่องของว่าทำ Ulthera เสร็จเนี่ยผลการรักษาเนี่ยมันเป็นการยกกระชับที่ดีเทียบเท่ากับการผ่าตัดนะฮะซึ่งข้อนี้เนี่ยไม่จริงเลยนะฮะผลการรักษาของ Ulthera เนี่ยมันดีนะครับแต่มันก็ดียังไงมันยังสู้การผ่าตัดไม่ได้นะครับและข้อนี้เป็นข้อสำคัญเพราะว่าเมื่อคนไข้เนี่ย คิดหรือตั้งความหวังไว้ว่า พอทำ Ulthera ปุ๊บผลการรักษามันจะดีเท่ากับการผ่าตัดนะฮะพอลองคิดดูนะฮะว่าพอเราตั้งความหวังไว้สูงมาก พอเวลาที่เราทำ Ulthera มาถึงแม้ว่าผลมันจะได้ดีนะครับแต่มันไม่ได้ดีเท่ากับความคาดหวังไว้มันก็ทำให้การทำ Ulthera ไม่มีความสุขนะครับทำไปเสร็จแล้วคนไข้ก็จะรู้สึกว่ามันไม่เห็นผลเพราะว่ามันน้อยกว่าความคาดหวังนะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยก็คือว่าเราต้องเซตความคาดหวังให้ถูกต้องนะฮะอย่าไปเชื่อคำโฆษณาว่า มันดีเท่ากับการผ่าตัดนะครับ ข้อสองนะฮะในเรื่องของการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของ Ulthera นะครับก็คือว่าทำ Ulthera แล้วเจ็บมากนะครับแล้วก็มีผลข้างเคียงคือมีอาการบวมนะฮะบางคนบวมเป็นคางทูมเลย อันนี้ก็เป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะฮะในของ เอส วี เจ เรานะครับ การเจ็บมากจนทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกว่าทำไปปุ๊บไม่อยากกลับมาทำครั้งที่สองนะฮะหรือบางท่านเนี่ยทำไปเสร็จแล้วมีอาการบวมนะฮะโอ้เป็นเหมือนคางทูมเลยต้องพักงานเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ก็เลยไม่อยากทำกลับมาทำใหม่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดของ เอส วี เจ ว่าผมเนี่ยคิดค้นเป็นการยิง Ulthera แบบ SVJ เทคนิคนะครับซึ่งไม่ทำให้เกิดอาการต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมาที่ SVJ เนี่ยมั่นใจได้ฮะว่าไม่เจ็บมากแล้วก็ไม่มีอาการบวมแน่นอนนะครับ คนไข้กลับไปบ้านทำ Ulthera เสร็จแล้วมีความสุขนะครับ ข้อสามนะครับก็คือในเรื่องของมีหัวทิปใหม่เกี่ยวกับ Ulthera หรือเปล่านะฮะมีเครื่องใหม่เกี่ยวกับ Ulthera หรือเปล่า อันนี้หมอตอบไว้เลยนะฮะว่ายังไม่มีนะฮะในปัจจุบันนะครับก็ก็ยังเป็นเครื่องโมเดลเดิมนะครับตั้งแต่ออกมาเมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีมาที่ผ่านมานี้ก็ยังทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะในหัวทิปเนี่ยอาจจะมีแอปพลิเคชันก็คือหัวทิปที่ทำใน section ที่ตื้นขึ้นคือหัว หนึ่งจุดห้า มิลนะฮะก็ไม่ใช่เป็นเป็นหัวใหม่อะไรมากมายนะครับในหัว tradition ดั้งเดิมคือหัว สี่จุดห้า มิลหัว สาม มิลก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการโฆษณาแอบอ้างว่ามีหัวใหม่มีเครื่องใหม่อันนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ SVJ เทคนิคนะครับก็ เป็นเทคนิคที่ที่หมอคิดค้นขึ้นมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Ulthera ยังไงให้คนไข้มีความสุขนะครับแล้วก็ให้เห็นผลประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ เอ่อ SVJ เทคนิคนะฮะในเรื่องของข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของการ ทำพลังงานแล้วก็การยิง Ulthera นะฮะว่าเราจะต้องยิงในรูปแบบไหนนะฮะ ง่ายๆครับหมอยกตัวอย่าง ในการยิง Ulthera เนี่ยก็คล้ายๆกับเวลาที่เราออกกำลังกายนะฮะเพราะมันยิงไปโดนชั้นกล้ามเนื้อนะครับ สังเกตว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเข้าฟิตเนสเนี่ยถ้าเกิดเราอยากทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันใหญ่ขึ้น นะฮะโตขึ้นกล้ามโตขึ้น การที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันโตขึ้นเนี่ยเราต้องยกเวทด้วยน้ำหนักที่มากนะครับเราก็อาจจะยกไม่บ่อยยกไม่เยอะนะฮะแต่ใช้น้ำหนักที่ มากนะครับอันนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นนะฮะ สองคือถ้าเกิดเราอยากทำให้กล้ามเนื้อมันมันลีนมันเล็กแล้วก็ firm นะฮะอันนี้เราต้องใช้การยกเวทที่น้ำหนักที่ไม่มากจนเกินไปแต่ยกบ่อยๆยกเร็วๆนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดหมอท่านไหนเนี่ยเข้าใจนะฮะถึงถึงสรีระถึงดีไซน์ของกล้ามเนื้อของมนุษย์เนี่ยก็จะค้นพบว่าการยิง Ulthera อย่างไรเนี่ยทำให้หน้าบวมหรือหน้า firm นะครับ ครับองค์ความรู้ต่อไปนะฮะในการทำ Ulthera ก็คือเทคนิคของการยกกระชับนะฮะว่าทำยังไงให้ยกกระชับได้ดีที่สุดนะครับ ผมเนี่ยเปรียบเสมือนผิวหนังเนี่ยในชั้นกล้ามเนื้อนี่ก็เหมือนผ้านะฮะเวลาผ้าที่มันยุ่ยๆนะฮะ เราจะเย็บยังไงเย็บผ้ายังไงให้มันตึงที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จัก แนวของผ้าว่าแนวของผ้าเนี่ย ย่นไปทางไหนนะฮะ ในการเย็บมันเนี่ยเราต้องดึงตรงไหนให้ตึงแล้วค่อยเย็บนะฮะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเย็บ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 ไปอย่างเดียวอันนั้นไม่ work แน่นอนนะฮะเราต้องรู้ว่า เราต้องดึงผ้าให้ตึงตรงไหนแล้วก็ค่อยเย็บนะครับถ้าเรารู้องค์ความรู้อันเนี้ยก็จะทำให้เทคนิคทำให้การยิง Ulthera เนี่ยเห็นผลได้มากขึ้นนะครับซึ่ง ช่วงสัก สามถึงสี่ เดือนที่ผมคิด SVJ เทคนิคมาได้เนี่ยโอ้คนไข้เนี่ย happy มากนะครับมีความสุขในการทำ Ulthera มากขึ้นนะฮะไม่บวมไม่เจ็บผลการรักษา ดีนะครับก็เชิญชวนครับแล้วก็อยากให้ คลินิกอื่นๆหรือคุณหมอท่านอื่นๆถ้าเรามีความคิดในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ Ulthera เนี่ยเราก็มาแชร์ข้อมูลกันนะครับ